ครับสำหรับท่านไหนที่สนใจงาน handmade นะครับ พวงกุญแจ งาน paint สีอะคริลิกบนไม้สนนะครับผม นะครับ แล้วก็ผลงานวาด สีน้ำมันสีอะคริลิก แล้วก็งานลายไทยนะครับ จะอยู่ในเพจนะครับ อยู่ในลิงก์ด้านล่างนะครับ สนใจก็ติดต่อทักได้ในเพจนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Buncha Pathita อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมานะคะ ในเรื่องของการประดิษฐ์นะคะ แล้วก็มีการวาดภาพนะ อันนี้เป็นถุงกระดาษนะคะ ที่ได้มาจากเซเว่นนะคะ และนี่ก็จะเป็นสีที่ใช้นะคะ ก็จะมีหลายๆสีนะคะ ก็จะมีชอล์กน้ำมันสีไม้นะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ นี่เป็นอุปกรณ์ที่เราจะมาวาดน้องแมวกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มมาร่างภาพก่อนนะคะ ก็สำหรับนะคะภาพที่เราจะใช้นะคะ ในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมีสีหลากหลายเบอร์นะคะ ที่จะนำมาใช้นะคะ ก็สังเกตนะคะว่าแต่ละเบอร์เนี่ยก็จะนำมาใช้ในแต่ละขั้นนะคะของการระบายนะคะ ในช่วงขั้นแรกเราก็จะเป็นเรื่องของสีอ่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับ น้องแมวในภาพนี้นะคะ ก็คือ ลูกคนเล็กเนี่ยชอบแมวมากนะคะ ก็จะ มีแบบว่ามีปฏิกิริยากับแมวอย่างเงี้ยครูก็เลยตัดสินใจว่าเราน่าจะทำของเล่นหรือว่าทำเหมือนกับหุ่นมือนะคะ เพื่อที่จะเล่นกับน้องนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้สำหรับเล่นบทบาทสมมุติได้นะคะสำหรับแมว อันนี้ก็คือใช้สีชอล์กน้ำมันนะคะ ระบายนะคะ ก็ดูตามแบบนะคะ มันก็จะมีในโทนสีร้อนนะคะสำหรับน้องแมวนะ เพราะว่าแมวตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะโทนสีน้ำตาลนะคะ โทนสีร้อนก็จะเป็นแบบ อย่างเช่นก็จะเป็น เบอร์ที่ได้ลงไปนะคะ ก็จะมีหลายๆเบอร์นะคะ ก็ลองดูนะคะ ทั้งหมดนี้คือใช้ทั้งหมด 14 แท่งนะคะสำหรับสีชอล์กน้ำมันนะคะ ก็จะมีการ เพิ่มน้ำหนักนะคะ คือเริ่มแรกเนี่ยก็คือเราจะเขียนโดยเป็นแบบสีอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเข้มไปนะคะ แต่ว่าสำหรับสีที่เข้มมากๆอย่างเช่นสีดำเนี่ยก็จะพยายามเลี่ยงนะคะ ไปใช้ในส่วนสุดท้ายนะ เพราะว่าแบบสีดำเนี่ยถ้าเราใช้ในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะทำให้งานเลอะได้นะคะ ก็จะพยายามเขียนในช่วงท้ายนะคะ อันนี้แมวนี่แบบตอนแรกๆเขียนก็ยังแบบว่า ก็ธรรมชาตินะการร่างภาพบางทีเราก็ต้องมีการตกแต่งแก้ไขนะคะในช่วงแรกๆบางทีการจะร่างแล้วอาจจะยังดูไม่หน้าตาไม่น่ารักนะ จะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ อันนี้คือทำเส้นขนนะคะ แล้วก็คือขีดนะคะ ขีดเส้นเนาะ มีการขีดเส้นนะคะ แล้วก็มีการทำแบบเส้นใช้สีชอล์กเนี่ยแหละทำนะคะ ก็มีการทำขนนะ แล้วก็เรื่องของ ขนแมวตัวนี้มันก็จะมีแบบโทนสีน้ำตาลนะคะ มันก็จะเป็นน้ำตาลออกเหลืองๆ เช่น yellow oak หรือว่าโอ๊กด้วยนะคะ เบอร์ก็จะมีตามนั้นนะคะ อันนี้ก็จะมีโทนสีเนื้อนะคะ จะมีหลายเบอร์อยู่นะ ก็จะมี pure orange นะคะ แล้วก็จะมีแบบ salmon pink นะคะ ก็จะเป็นสีแบบออกเนื้อเนื้อหน่อย แล้วก็ขาดไม่ได้คือสีขาวนะ ก็คือสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ครูเนี่ยใช้นะคะ ใน ในส่วนของการระบายความสว่างเนาะแล้วก็ทำให้มีความ soft นุ่มนวลนะคะ ครูก็ไปซื้อนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นแวบๆนะคะ จริงๆก็เห็นในคลิปที่เป็นต้มยำกุ้งอ๋อไม่ใช่นะคะ คือคลิปกุ้งเผานะคะ กุ้งเผานะพูดแล้วหิว ก็จะซื้อสีขาวมาแล้วนะมันเป็นสีขาวแบบชีเติมนะคะ ซึ่งชีเติมเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราอยากได้สีเบอร์ไหนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้น แต่จริงๆแล้วมันจะไม่ได้มีหลายเบอร์นะคะ มันจะมีสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะคะ มันเป็นสีที่แบบว่าคนชอบใช้นะคะ ก็จะเป็นชีเติมนะ ซึ่งมันมี 12 แท่งนะคะราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะกูซื้อมา38 บาทนะซื้อจาก Shopee นะ ทีนี้ยี่ห้อสำหรับ สีชอล์กน้ำมันที่กูใช้ Pentel เนี่ย เนื่องจาก Pentel มันหาซื้อง่าย แล้วก็มันมีเบอร์เยอะนะคะ แต่อาจจะมีสีชอล์กน้ำมันยี่ห้อแบบเกรด artist แบบยี่ห้ออื่นอีกนะคะ ซึ่งมันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันนะคะ หรือจะเป็น Master Art ก็ได้นะคะ แต่ว่า Pentel เนี่ยถือว่า เขาเขียนแล้วนุ่มนวล soft นะคะ แล้วก็เบอร์สีเยอะนะ แล้วก็สีขาว แล้วก็มีสีเติมด้วยนะ ซึ่งมันโอเคนะคะ แล้วก็ที่เห็นว่าสีขาวครูหมดเนี่ยไม่ใช่ฝีมือครูนะคะฝีมือนักเรียนนะคะ เพราะว่าชอบนะคะสีขาวนะถึงแม้มี2แท่งเด็กก็ใช้เยอะนะ นี่นะคะเห็นไหมคะอาจจะบ่นไปเยอะแล้วก็สังเกตขนนะคะ จริงๆการเขียนขนเนี่ยมันขึ้นจากการเพิ่มน้ำหนักนะคะ ก็คือการที่เราเขียนสีอ่อนไปแล้ว เราค่อยๆเติมน้ำหนักนะคะ เพราะว่าใน 50 เบอร์อย่างเช่นสีน้ำตาลเนี่ยมันจะมีแบบน้ำตาลที่เข้มที่อ่อนนะคะ ก็จะมีแวนไลท์ก็จะมี brown นะคะ มันจะมีหลายนะ ก็จะ ค่อยๆเติมน้ำหนักเส้นขนนะคะ แล้วก็ในสำหรับอันนี้มันจะมีอยู่เบอร์หนึ่งที่คนไม่ค่อยจะชอบใช้นะคะ มันก็จะเป็นแบบสีแบบว่าสีเทาเทาเหลืองอะไรเงี้ย มันจะมีอยู่เบอร์หนึ่งนะ ลองไปดูในภาพที่ครูเมื่อกี้นะคะลงไว้มันก็จะมีเบอร์นะ ก็เอามาใช้สำหรับทำเส้นขนนะคะ แล้วก็มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนของจริงนะคะ มันจะไปใช้สำหรับเวลาเราระบายสีเทาที่จะต่อกับสีเหลืองเงี้ยเอาไปใช้ได้นะคะ นี่นะคะครูก็เริ่มเก็บนะคะ นี่ตอนนี้เริ่มหน้าตาเป็นน้องแมวนะคะ จะสีดำลงแล้ว นะคะ ก็สีดำก็ทำให้ตามันแบวก็คือกลมใช่ไหมมีการใช้สีเห็นไหมสีไม้นะคะ ในการทำเส้นขนนิดนึงด้วยนะคะ ก็มันก็จะดำไม่มากนะน้ำตาลนิดหน่อยๆนะคะ เก็บเส้นขนนิดหน่อยๆนะคะ มันก็ไม่ได้ออกเยอะนะคะ เพราะว่าสีชอล์กน้ำมันในเนื้อเขาจะมีความหนานะเวลาลงค่ะ แล้วก็นี่นะคะที่ใช้ EE เห็นไหมคะ EE เนี่ยคือปกติเวลาใช้สีชอล์กน้ำมันเนี่ยเขาใช้กันอยู่แล้วนะคะสำหรับในการตัดเส้นใช่ไหมเวลาถ้าแบบใครใช้สีชอล์กน้ำมันเนี่ยจะ อันนี้ก็มาทำเส้นขนเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าจริงๆครูพยายามจะเน้นความเหมือนนะคะ ความเหมือนนะดูว่ามันสามารถเหมือนได้แค่ไหนนะคะ คือมันสามารถเหมือนโดยแทนแบบเหมือนเราฝึกสีชอล์กน้ำมันเนี่ยเราเขียนสีน้ำมันเนี่ยมีความคล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าเครื่องมือที่ใช้จะไม่เหมือนกันเพราะสีชอล์กก็เป็นแท่ง นะคะทีนี้เราก็เริ่มหน้าตาน้องเราก็เริ่มเหมือนแล้วค่ะอันนี้ครูก็ใส่สีแบบสี orange เห็นไหมคะนี่คือสีส้มนะก็คือสีส้มนี่มันก็เอามาใช้นะในแบบแววตาของเงาแล้วมาเก็บรายละเอียดแล้วก็นี่ครูใส่นี่ครูอยากให้มันน่ารักจริงๆภาพเขาไม่มีนะคะลิ้นนะครูก็อยากให้ลิ้นมันโผล่มานิดนึงนะมันดูน่ารักดีนะคะก็ใช้สีชมพู ทำให้แบลเพิ่มขึ้นอีก ให้มันกลมนะคะมันดูน่ารักนะเวลาแมวเขาเรียกว่าตาอะไรนะตาลำไย ค่ะมันก็จะมีตาสองแบบใช่ไหมแมวเนาะตาเขาจะเปลี่ยนได้นะคะตามแสงแดดนะ อันนี้ก็คือแบบนี่ตาแบบตาลำไยน่ารักเชียวนะคะนี่ก็เก็บขนนะคะนี่ใช้สีขาวเยอะนะคะก็คือใช้สีขาวทำให้มันนุ่มนะคะทำให้สีมันนุ่มใส่ลิ้นและแลบลิ้นออกมานิดนึงสักหน่อยนึงเห็นไหมคะน่ารักน้องชอบเลย นี่นะคะเก็บนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบลงสีเก็บรายละเอียดให้เหมือนนี่ตัดแล้วนะคะเราก็จะตัดนะตามรูปทรงเลยนะตัดตามรูปทรงน้องแมวนะคะโดยน้องแมวหน้าตารูปร่างแบบที่ครูระบายเป็นอย่างนี้ตัดเลยนะใหญ่นิดนึงนะหน้าเบลอเทอเลยนะคะจากมือแล้ว เราตัดมาเรียบร้อยนะนี่มือกระดาษใช้แล้วเห็นไหมนี่นะคะเราก็จะได้เป็นหน้าเหมือนเลยไหม ใช้ได้นะคะแล้วก็มานี่กับถุงกระดาษเมื่อสักครู่นี่ก็กาวลาเทคนะคะ กาวลาเทคอันนี้ก็ใช้แบบว่าสำหรับหลายหลายอย่างนะมันใช้ได้หลายอย่างนะทาไม้ทำอะไรผสมสีเพื่อจะแบบว่าไปทาเฟรมก็ได้นะ นี่นะคะเราก็มาทานะคะ ทาลงที่กระดาษนะคะแล้วก็แปะทาบางๆใช้พู่กันนะพู่กันก็เป็นข้อดีนะมันทั่วถึงแต่ก็ใช้เสร็จต้องล้างหรือแช่น้ำไว้นะคะ เสร็จแล้วนะเราก็มันจะมีกลิ่นนะสีช็อกน้ำมันนะบางคนก็อาจจะไปพ่นเคลียร์นะคะแต่เด็กครูใช้สติกเกอร์ใส่ ตัดให้เท่ากันแล้วก็แปะ ถ้าเป็นเด็กๆจริงๆไม่ต้องวัดตามครูก็ได้นะคะเอาแปะทั้งสี่เหลี่ยมเลยแล้วตัดที่หลัง อันนี้ครูก็เปรี้ยวนะคะเปรี้ยวนะคะตัดเป็นรูปแมวแล้วก็มาแปะนะคะถามว่าตรงไหมก็ขึ้นอยู่กับทักษะนะมันก็ตรงอยู่นะวันนี้ครูแปะปุ๊บแล้วครูก็ลาก ใช้เวลาแป๊บเดียวในการแปะนะคะมันก็ตรงนะแล้วกลิ่นก็หายเลยนะตอนแรกมีกลิ่นสีช็อกน้ำมันเนี่ยมันจะมีกลิ่นพิเศษมันจะลืมๆหน่อยเหม็นนิดนึงนะคะกินข้าวไม่ลงเอาแปะปุ๊บกลิ่นหายเลย ได้แล้วนะเดี๋ยวจะไปเล่นกับน้องและตัดตกแต่งสักหน่อย นะคะนี่นะหน้าตาก็ดูแบวนี่นะคะไปเล่นกับน้องน้องก็ชอบมากเลยนะคะชอบมากเลยอ่ะก็เอามือมาจับๆนะคะจับไม่พอนะคะทำท่าจะฉีกนะก็เล่นระวังหน่อยแล้วอยากจะเก็บไว้ชมนะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปสอนเด็กมั่งดีกว่าเนาะ นะคะนี่นะคะนี่นะน่ารักเชียวนะคะ ก็นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะก็กดไลค์นะคะกดแชร์ด้วยนะ กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ